สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามังกรในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ ก่อนอื่นเราขอไปดู energy ของชาวมังกรตัวตนในช่วงนี้เป็นอย่างไร Eight of Swords Page of Cups และ Two of Wands นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในภาวะที่เหมือนกับคุณอยู่ในความอึดอัดนะคะ กับปัญหาที่หาทางออกไม่เจอนะคะ หรือว่าอะไรที่แบบว่าเราสตั๊กอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะคะ unable to take action นะคะ คือไม่สามารถ take action อะไรได้นะคะที่ผ่านมานะ แต่ต่อไปเนี่ยเหมือนกับจะมีในเรื่องของการที่จะมี message มีข้อความจากใครบางคนมาถึงคุณนะคะ ซึ่งเจ้าข้อความเหล่านี้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีเรื่องที่จะต้องให้ตัดสินใจนั่นเอง นี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ เป็นอย่างไร ขอทราบ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวมังกร Seven of Wands Queen of Pentacles และ King of Swords นะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะแบบเหมือนเป็นคนที่ เขาอาจจะดูเย็นชาไปบ้างนะคะ อยู่เย็นชาแล้วดูเหมือนไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าใส่ใจกับความรักมากนักนะคะ บางทีเขาอาจจะไป โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็แบบเหมือนมันอาจจะมีการพูดจาหรือว่าการกระทำอะไรที่ทำให้ดูเหมือนเขาเป็นคนเย็นชาไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาอาจจะอยู่ในภาวะที่ ตอนนี้เขาอาจจะมีหลายเรื่องราวนะคะ ที่ต้องให้ต่อสู้ต้องให้ฟันฝ่าไปนะคะ มีมากมายที่เป็นเหมือนปัญหารายล้อมเข้ามานะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะเป็นคนที่มองดูสถานการณ์นะคะ ในเรื่องราวของความรักครั้งนี้ เขาอยากจะมองดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ เขาค่อนข้างที่จะปล่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับ เขาอยากจะขออยู่กับตัวเองนะคะ ในช่วงนี้หรือเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ในช่วงนี้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไร 5 ไม้เข้ามานะคะ ช่วงนี้เนี่ย energy ของความสับสนวุ่นวายเนี่ยมันค่อนข้างมีอยู่นะ อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจคุณที่มันอาจจะดูสับสนวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้ หรือไม่ก็เป็นแบบลักษณะถึงของ ความที่จะมีการขัดแย้งกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะมีการขัดแย้งกันนะคะอาจจะเป็นขัดแย้งกับใครคนนั้นนะคะหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาร่วมในความขัดแย้งนี้ด้วยนะคะแล้วมันก็ดูเป็นความยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกันนะคะบางทีอาจจะมีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะคะตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนถึงสามารถที่จะบานปลายได้นะคะเพราะว่าสาเหตุของความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าการพูดคุยเจรจากันไม่ค่อยลงตัวนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นนะคะเข้ามามีอิทธิพลกับในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นความที่แบบเหมือนคนนั้นจะเอาอย่างคนนี้จะเอาอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งคุณอาจจะ ค่อนข้างที่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ราวที่มันไร้สาระนะคะแล้วมันก็ปวดหัวคุณอยากที่จะเอาตัวเองนะคะออกมาอยู่ใน พื้นที่ของตัวเองแล้วก็แบบว่าอยากที่จะ อยู่กับตัวเองอย่างมีคุณค่ามีความสง่างามมากกว่านะคะที่จะไปวุ่นวายดูถกเถียงหรือว่าไปสร้างความสับสนมึนงงอะไรต่างๆนะคะคุณไม่อยากที่จะเป็น energy แบบนั้นนั่นเองนะคะคุณกับเขาก็เลยมีเรื่องราวที่มันเหมือนกับ มีการห่างกันไปนะคะหรือว่ามีการแบบเงียบเฉยใส่กันนะคะจนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับแบบว่าจิตใจคุณที่ผ่านมามันก็อาจจะมีความเศร้าหมองนะคะหรือว่ามีความ รู้สึกเสียดายรู้สึกถึงความ คิดถึงอดีตนะคะคิดถึงอดีตแล้วยังลืมเลือนไม่ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณอยากจะตัดสินใจให้เด็ดขาดมากๆเลยนะว่าจะเลือกอย่างไรกับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ว่าเหมือนกับคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะเพราะ2ดาบเนี่ยมันก็ คุณก็ยังอาจจะยังไม่ได้ take action อะไรนะคะแล้วก็เหมือนกับมันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเรื่องการพูดคุยด้วยนะคะการสื่อสารออกไปบางทีเข้าใจกันไปคนละอย่างหรือว่าเข้าใจกันไปคนละทิศละทางนะคะความไม่ค่อยเข้าใจกันในเรื่องของการพูดหรือการสื่อสารนั่นเองนะคะ มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่คุณอาจจะถอยกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะที่แบบว่าโอเคอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวในช่วงนี้นะคะแล้วก็แบบเหมือนโอเคเราพยายามอยากจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองในช่วงนี้นะคะอยากที่จะเป็นตัวของตัวเองพยายามหาความสุขกับสิ่งรอบๆตัวอะไรเงี้ยนะคะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราขาดหายอะไรไปบางอย่างนะคะนั่นก็คือในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันก็อาจจะต้องปลงอะถ้าหากว่าความรักเนี่ยนะคะมันมีแต่ความขัดแย้งมันมีความยุ่งเหยิงมีความเฉยชานะคะแล้วก็ความห่างเหินอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกปลงว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานะคะแล้วแต่โชคชะตาจะ พาไปก็แล้วกันนะคะหรือว่ามันถึงการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรแบบนี้นะคะในส่วนของตัวเขาก็ดูท่าทางจะเงียบเฉยนิ่งเงียบจนคุณก็ไม่แน่ใจว่าโอเคมันจบลงไปแล้วจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คุณก็ตัวเขาเองก็ดูเหมือนว่า เขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ลึกๆคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้มันมีการรื้อฟื้นกลับขึ้นมานะคะ หรือว่าอยากที่จะ พยายามลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่อยากที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ ถ้าทำไม่ได้คุณคิดว่าเริ่มต้นกับตัวเองดีกว่านะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านได้นะคะ ทั้งด้านการงานการเงินนะคะ ความรัก เราคงจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆได้นั่นเองนะคะ คุณจึง มี passion ขึ้นมานะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็คือแบบ พยายามที่จะมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้ประสบความสำเร็จลงไป แต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันก็ยังต้องยอมรับว่าคุณก็ยังมีใจนะคะ ที่คิดถึงใครคนนั้นอยู่ ยังมี passion อยู่ แต่ใน passion นะมันมีในเรื่องของความโกรธนะคะ ความรู้สึกถึงความรุ่มร้อนนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าร้อนใจนะคะ มันยังมีความโกรธอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับการที่จะมีการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันด้วยนะ นี้เราลองไปดูนะคะ เขาคนนั้นคิดยังไง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาคนนั้นกับชาวมังกรนะคะ เขาคิดยังไง I'm not sure that I deserve it เขาไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเขาอะคู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า I'm waiting for your message เขากำลังรอข้อความจากคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณมีการเงียบนิ่งเฉยห่างกันไปต่างคนต่างเงียบนะ เขาว่าเป็นคนรอข้อความของคุณนะคะ I feel trapped inside of my head นะคะ เขารู้สึกว่ามัน สับสนมึนงงนะคะ แล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะ I have a hard time being available เขารู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ ถ้าคุณมีปัญหากันเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างจะเสียใจกับเหตุการณ์นั้นนะคะ แล้วก็บางทีมันมีปัญหาหลายอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างจะรายล้อมเขาอยู่ด้วยในตอนนี้ ขอภาพความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมังกรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ คุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ จากปัญหา108ที่มันหาทางออกไม่ได้ หรือปัญหาซ้ำซากวนเวียนนะคะ ที่มันหาทางออกไม่ได้อะคุณอยากที่จะปล่อยตัวเองออกมาเต็มที แต่ว่ายังเหมือนกับยังปล่อยออกมาไม่ได้นะ ยังปลดล็อกไม่ได้เต็มที่นะคะ แล้วคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะต้องเลือกตัดสินใจแล้วนะคะ ในช่วงนี้ให้มันเด็ดขาดลงไปนั่นเอง เส้นทางแห่งความรักของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้เส้นทางแห่งความรัก Guided by others นะคะ คือความรักครั้งนี้พวกคุณปล่อยให้มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปหรือเปล่านะคะ เข้ามาคอยไกด์เข้ามาคอยบังคับวงการ หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายนั่นเองนะคะ Love Message เนี่ยค่ะ มีการรอคอยข้อความนะคะ คุณอาจจะนิ่งเงียบไปนะ แล้วก็รอคอยข้อความ ของกันและกันนะคะ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม จะมีข้อความมาถึงคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะ แต่ว่าณตอนนี้มัน อาจจะดูนิ่งเงียบ เพราะว่า เขาอาจจะต้องการ space นะคะ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวในตอนนี้อยู่นั่นเอง ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่นิ่งเงียบไปนะ ต่อไปในเรื่องของลักษณะความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Eros ยังมีในเรื่องของความโรแมนติกนะคะ ความ passion อยู่นะคะ ในความรักครั้งนี้นะ spiritual guidance และ no commitment มันยังเป็นความรักที่มันดูเหมือนยังไม่ชัดเจนไม่ยังคลุมเครืออยู่นะคะ ยังไม่ได้ คือมันยังไม่มีอะไรที่เป็นข้อผูกมัดหรืออะไรแบบนี้นะคะ spiritual guidance ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการที่ คือเหมือนเป็นการที่ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่านะคะ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของกันและกัน แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะแบบเหมือนให้พวกคุณนะคะ ได้ไปพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาตัวเอง แล้วก็กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้กันและกัน มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราลองไปดู คำแนะนำที่จะให้กับชาวมังกรนะคะ Finances and Career Chemistry และ <coughs> Separation คือช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องมีการ separate กันนะคะ การที่จะต้องเหินห่างกันแยกห่าง หรือบางคนอาจจะมีการเลิกราอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะต้อง ทำใจยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ความรักครั้งนี้นะคะ ก็มีข้อแนะนำว่า คุณสองคนนี้เป็นคนที่มีเคมีตรงกันนะคะ มากๆเลยนะ ความแรงดึงดูดซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีช่องทางที่ จะกลับมาคืนดีกัน การส่งข้อความถึงกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น choice เป็นไอเดียที่ดีนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับถ้าอยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า financial issue are factor in your love life right now ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันมีอิทธิพลนะคะกับเรื่องความรักของคุณนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่ถ้าคุณมีการงานการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ความรักของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อคิดสำหรับชาวมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ข้อคิด All you have to do is sit and let it be นะคะ To sit and let it be is not safe. Let universe surprise you โอเค ในช่วงนี้นะคะก็อย่า ในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่ามันยังมีเรื่องราวของความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงในชีวิตอะไรมากนักนะคะ คุณก็ อย่าเพิ่งไปทำอะไรมากนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีก่อนนะคะ อย่าไปแบบ take action อะไรจนเกิน เกินไปนะคะ ถ้าจะ take action เนี่ยเป็นอะไรที่ส่งไปนิดๆหน่อยๆดีกว่า เพราะว่าการที่จะ take action มากเนี่ยมันต้องระวังในเรื่องของความที่มันจะขัดแย้งตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปล่อยให้จักรวาลเป็นคนที่เซอร์ไพรส์คุณเองดีกว่านะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ที่จักรวาลเขาจะแบบว่า จู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ในสิ่งที่แบบเหมือนคุณไม่ได้คาดคิดว่ามันจะดีในที่สุดเนี่ยมันมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของชาวมังกรนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ติดต่อดูดวงได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุข ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ